SUZUKI CARRY รถสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้ มาพร้อม 2 ระบบทั้งแก๊สและเบนซิน ราคาถูกโดนใจต้องคันนี้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับฟิลมาพร้อมกับรถทำเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้กันเช่นเคยนะครับหลายๆคนตามหารถ SUZUKI CARRY นะครับวันนี้ฟิลมีอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์พ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่าธุรกิจ SME นะครับที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้ วันนี้ฟิลอยู่กับอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับกับรถ SUZUKI CARRY เครื่องยนต์ 1.6 เกียร์ธรรมดานะครับปี 2016 นั่นเอง วันนี้นะครับมาพร้อมกับ 2 ระบบเลยนะฮะใช้ทั้งแก๊สLPG นะครับแล้วก็น้ำมันเบนซิน หลายๆ คนก็ยังตามหานะว่าขอพี่แบบขอแบบติดแก๊สด้วยจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนะครับวันนี้มานำเสนอแล้วนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับผมว่า SUZUKI CARRY คันนี้ตอบโจทย์น่าใช้น่าเป็นเจ้าของมากน้อยแค่ไหน วันนี้ฟิวอยู่กับคันนี้แล้วนะครับ ด้านนอกของตัวรถนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลที่จะรักษาดีมากนะฮะถ้าเป็นรถมือใหม่ป้ายแดงฟิวต้องบอกว่าอย่างต่ำเนี่ยต้องมี 300,000 ไปปลายนะครับ 389,000 โดยประมาณนะถ้าจำผิดต้องขออภัยนะครับ คันนี้วันนี้ฟิวขายในราคาพิเศษเลยนะครับ ติดตั้งในส่วนของระบบแก๊สมาเรียบร้อยแล้วนะ ในการติดตั้งแก๊สเนี่ยคุณผู้ชมครับ ปกติขั้นต่ำนะตามที่ฟิวเช็คข้อมูลเช็คราคามาอย่างน้อยก็ประมาณ 40,000 เอาแบบดีๆเลยนะฮะ 40,000 บาทเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการติดแก๊สวันนี้ก็ถือว่าประหยัดในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปนะครับผมมาเพิ่มให้ทั้ง 2 ระบบเลย ติดมาแบบใหม่ๆเลยนะราคานี้ก็กลายเป็นมือ 2 มาแล้วด้วยนะครับผมทีนี้มาดูกันนะครับผมคันนี้วันนี้ฟิลขายเพียงแค่ราคา 239,000 บาทนะฮะ 239,000 บาท ราคานี้สุดพิเศษมากๆเลยนะครับ save จากมือใหม่ป้ายแดงก็ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็จาก 300,000 ปลายอ่ะคุณผู้ชมลองบวกลบดูนะครับ วันนี้ฟิวขายเพียงแค่ 239,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ คำนวณในส่วนของค่าการติดตั้งแก๊สมาด้วยอีก 40,000 ถือว่า save ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครที่บอกว่าไม่อยากได้แบบติดแก๊สมีไหมมีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ มีเหมือนกันถ้าอยากได้แบบไม่ติดแก๊สฟิลก็มีหลายคันเลยนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาใหม่เยอะมากสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ บอกว่าถ้าคันนี้ยังไม่โดนใจไม่เป็นไร แต่ฟิลบอกว่าหลายๆคนต้องโดนใจอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าชอบโฉมอื่นมีไหมฟิลมี All New เข้ามาใหม่นะครับ สภาพสวยมาก เดี๋ยวฟิลจะพาชมแบบคลิปต่อไปแล้วก็จะเอามาเรียงกันเลยนะครับ เป็นแบบยกทัพ SUZUKI CARRY เลยมาดูกันนะครับผมด้านข้างของตัวรถสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดี แล้วก็ใช้งานไม่แบบสมบุกสมบันมากนะสำหรับคันนี้นะครับผมเจ้าของเดิมใช้เองนะครับผม บางคันเนี่ยจะเป็นรถในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นรถของบริษัท หรือว่าเป็นรถของร้านให้ลูกน้องใช้อะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่ได้ทนุถนอมมาก แต่ทีนี้คันนี้นะครับผมเป็นรถเดิมนะครับ เจ้าของใช้เองดูแลเองนะครับผมพวกสมุดคู่มือประจำรถต่างๆ ก็ยังคงอยู่ครบนะฮะสมุดคู่มือการใช้รถนะครับผมเอกสารต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ออกเลยนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวฟิวต้องไปเช็ครายละเอียดให้ดูนะครับรถปี 2016 นะครับรถปี 2016 ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่น้อยนะครับผมนี่ด้านนอกของตัวรถเดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดภายในอีกทีหนึ่งนะครับด้านนอกของตัวรถนะครับยางมาพร้อมกับยางใหม่นะครับยางใหม่เลยนะครับผมคันนี้ เป็นยาง Bridgestone นะครับผมนะ เนี่ยสวยเลย คุณผู้ชมสังเกตนะถ้าแบบรถที่มันใช้งานหนักหรือว่า บรรทุกไปในจุดที่แบบมีน้ำลุยๆสมมติว่าถ้าเป็นแบบอีสานหรือว่าใช้งานในสวนน่ะก็อาจจะลุยน้ำลุยโคลน ส่วนโซนนี้บอกเลยว่าจะเป็นสนิมแต่คันนี้นะครับ ไม่มีเลยนะครับใช้งานน้อยนะครับผมนะมาดูด้านหลังคันนี้ติดตั้งระบบแก๊ส LPG มานะครับผมสำหรับรถ SUZUKI CARRY คันนี้นะฮะ เนี่ยติดตั้งมาใหม่เลยนะครับผมสังเกตที่ ท้ายนะครับผมกระบะท้ายคันนี้ไม่มีแม็กไลเนอร์มานะครับไม่มีแม็กไลเนอร์มาก็ ดูสภาพนะเนี่ยดูสภาพ ใหม่ๆเข้ามาแบบสดๆร้อนๆนะครับผมก็ล้างแล้วก็มาจอดรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเลยตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะครับปกติเนี่ยยางอะไหล่มันจะอยู่ตรงนี้แต่ทีนี้นะครับผมคือตอนนี้เขาติดตั้งแก๊สนะครับก็เลยถอดยางอะไหล่มาไว้ตรงนี้ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยเจอถ้าคันไหนติดแก๊สมาจะไม่ค่อยเจอยางอะไหล่นะแต่คันนี้เอามาล็อกไว้ตรงนี้เลยนะครับมากับตัวรถเลยเปิดได้ทั้ง3ด้านนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวฟิวขออนุญาตทดสอบให้ดู นะครับ เปิดได้ทั้ง3ด้านเลยนี่สภาพสวยเลยละครับคุณผู้ชมมาดูกัน นะสำหรับคันนี้ นี่นะครับ ใครที่สนใจเป็นเจ้าของนะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย 099 นะครับ 202 9994 กับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผมบรรทุกของนะครับเข้าสวนอาชีพค้าขาย ขายลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่นะครับ หรือว่าเอาไปบรรทุกหญ้าในฟาร์มวัวนะครับ เลี้ยงวัวบรรทุกต่างๆ ต้นไม้พันไม้ได้หมดทุกอย่างนะครับ เป็นรถบรรทุกขนาดเล็ก แล้วก็ราคาถูกราคาประหยัด ทีนี้มาดูในส่วนของด้านในของตัวรถคุณผู้ชมนี่เลยนะครับ ถือว่าเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีนะครับ รถสวยสะอาดสะอ้านนะฮะสำหรับคันนี้เบาะแบบเนี่ยนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดเลย ดูสภาพการใช้งาน ถ้าคนรักรถหรือว่าเจ้าของรถใช้เองเนี่ยเขาจะสังเกตตรงนี้นะเนี่ยจะซื้อแบบพวกพรมกระดุมมารองเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตแผ่นกล้องลงอีกนิดนึงนี่นะฮะนี่โอเคเนี่ยพวกพรมกระดุมแถวนี้นะฮะก็รองไว้ไม่ให้แบบว่า ฝุ่นหรือว่าบางทีเราเหยียบดินอะไรขึ้นรถอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะไม่เปื้อนมากนะครับ มาดูเลขไมล์ <laughs> นี่ ไมล์น้อยคุณผู้ชมคันนี้ไมล์น้อยมากเลยนะครับไมล์ 21,451 กิโลเมตรเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นอยู่ใช่ไหม เป็นเกียร์ธรรมดานะคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทดสอบภายในนั่งให้ดู รุ่นนี้โฉมนี้มันจะปรับเบาะไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะนั่งประมาณนี้ขายาวเท่าผมได้ไหมก็ได้ค่อนข้างสะดวกสบาย นะฮะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาต แอร์เป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตทดสอบเครื่องเสียง ตอนนี้มีเครื่องเสียงติดมาพร้อมนะครับคุณผู้ชมครับก็ใครที่ไม่ชอบเครื่องเสียงแบบนี้อยากไปติดแบบเป็นจอเพิ่มอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะฮะเรามีร้านประดับยนต์ที่รู้จักกันสามารถแนะนำให้ได้นะครับผมราคาพิเศษเลย นี่คือภายในของตัวรถนะครับดูภายในเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู ตรงนี้ก่อน ครับ มาดูตรงนี้ก่อนเลย นะครับนี่คือห้องเครื่องครับคุณผู้ชมครับ ด้านล่างของตัวรถ นะของฝั่งนี้นะครับผมสวยๆงามๆ นี่ แล้วก็ไปดูที่ด้านหน้าฝากระโปรงด้วยนะครับ นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็ดูเลยว่าด้านหน้านะครับผมมาแบบเดิมๆสวยๆงามๆแบบนี้นะฮะ เหมาะกับการเป็นเจ้าของเลยแหละครับคุณผู้ชมครับใครที่สนใจนะครับรีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับหลายๆคนอาจจะดูมาจากคลิปเก่านะฮะหลายๆคนอาจจะดูมาจากคลิปเก่านะครับผมแล้วก็แอดไลน์มาหาผมแล้วก็ผมส่งลิงก์วิดีโอหลายๆคันให้ดูให้เลือกเลยนะครับเพราะว่าผมรีวิวไว้หลายคันตอนนี้มีเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับเลือกแบบจุใจมาก่อนได้ก่อนแหละคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะครับรถ SUZUKI CARRY นะครับเครื่องยนต์ 1.6 เกียร์ธรรมดาปี 2016 คันนี้นะครับมาพร้อม 2 ระบบติดตั้งระบบแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเติมน้ำมันเบนซินก็ได้นะครับไม่อยากใช้แก๊สก็เติมแต่น้ำมันได้หรือช่วงนี้น้ำมันแพง <laughs> ก็เติมแก๊สก็ได้ครับประหยัดน้ำมันดีนะฮะก็ save ค่าใช้จ่ายในเรื่องของ บางคนเป็นผู้ประกอบการเนาะในส่วนของธุรกิจ SME ต่างๆนะครับหรือว่าใช้ในสวนในไร่เป็นอาชีพค้าขายต่างๆได้หมดแหละนะครับวันนี้นะครับคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดความคุ้มค่าอยู่แล้วได้รถสภาพสวยได้รถใหม่ติดตั้งแก๊สมาให้เรียบร้อยนะครับส่วนใครไม่อยากได้แก๊สมีอีกคันไหมผมก็มีอีกหลายคันที่ไม่มีแก๊สเหมือนกันแล้วแต่ตามใจชอบบางคนก็แบบโฟกัสเลยว่าอยากได้แก๊สบางคนก็บอกไม่อยากได้แก๊สได้หมดมาเลือกมานะครับคุณผู้ชมครับคันนี้นะครับผมความคุ้มค่าราคาเพียงแค่ 239,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าที่มีเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ save จากมือใหม่ป้ายแดงได้เยอะเลยทีเดียววันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับเป็นเจ้าของเร็วๆนะครับใครช้าถือว่าพลาดวันนี้ฟิวลาไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ